ฉะนั้น เมื่อหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้ว ก็ให้ตั้งจิต ที่จะน้อมรับรัศมีแห่งพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้า รับรัศมีแห่งแสงสว่างแห่งดวงประทีปของพระพุทธเจ้า เข้ามาให้เป็นความรู้ความตื่นความเบิกบาน ตั้งต้นแต่ให้รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ให้ตื่น ในลมหายใจเข้าลมหายใจออก ให้เบิกบาน ในลมหายใจเข้าลมหายใจออก และกำหนดให้ ความรู้ความตื่นความเบิกบาน ในลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่มาตั้งอยู่ในภายใน ภายในกายนี้ และให้ตั้งอยู่อย่างสงบ กายใจก็จะสงบ เป็นตัวอานาปานสติสมาธิ โดยมีลมหายใจเข้าลมหายใจออก และพระพุทธคุณบทว่าพุทโธเป็นผู้นำต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม พระพุทธเจ้า ผู้พระบรมศาสดา ได้ตรัสสอนไว้ ว่าจิตที่ตั้งไว้ผิด ย่อม นำให้เกิด บาปวิบัติ ยิ่งไปกว่า บาปวิบัติ ภัยอันตราย ที่โจร จะพึงกระทำให้แก่โจร หรือว่าที่คนมีเวร จะกระทำให้แก่คนมีเวร ดังนี้ เพราะฉะนั้น การตั้งจิตไว้ผิด จึงมีโทษมาก ส่วนการตั้งจิตไว้ถูก ย่อมให้คุณอนันต์ ตรงกันข้าม ฉะนั้น เมื่อได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา และได้ มีโอกาส ศึกษาปฏิบัติ พระพุทธศาสนา จึงสมควรที่จะ รักษาจิตใจของตน อย่าให้ตั้งไว้ผิด แต่ให้ตั้งไว้ถูก อยู่เป็นนิจ อันจิตที่ตั้งไว้ผิดนั้น ย่อมมีได้ ตั้งแต่ผิดน้อยจนถึงผิดมาก การตั้งจิตไว้ผิดน้อยๆ ก็อาจจะมีอยู่ แก่ผู้ที่ยังมีกิเลส ยังละกิเลสไม่ได้ หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่ง ยังปฏิบัติให้มีสติ ให้มีปัญญา ที่จะ รักษา ตน รักษาจิตใจ ให้เพียงพอมิได้ ฉะนั้น จึงจำเป็นที่จะต้อง อบรมสติ พร้อมทั้งปัญญา ให้มีรักษาตนอยู่ให้เพียงพอ โดยตรงก็คือรักษาจิตนี้เองให้เพียงพอ มิให้กิเลส นำไปในทางที่ผิดได้ อันผิดหรือถูกนั้น ทุกคน ผู้ที่ได้รับการอบรมมา โดยลำดับ จากมารดาบิดา จากครูอาจารย์ จนถึงจากพระพุทธเจ้า ก็ย่อมจะ มีความรู้ ว่าอะไรผิดอะไรถูกกันอยู่ พอสมควร เรียกว่า ความรู้นั้น ก็มีกันอยู่ แต่ว่า ถ้าเป็นสักแต่ว่ารู้ เพราะไม่ได้ปฏิบัติ ดังนี้ ความรู้นั้นก็ไม่ให้ประโยชน์อะไรมาก และบางทีความรู้นั้น ทำให้บังเกิด ทิฏฐิมานะ ไม่ยอมรับคำแนะนำตักเตือน ที่ถูกที่ชอบ เพราะมีความดื้อดึงถือรั้น ว่าจะทำอย่างนี้แหละใครจะว่ายังไง เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็ไม่ได้รับประโยชน์ ความรู้นั้น กลับเป็นความรู้ที่ทำลายตนเอง ที่ท่านเปรียบเหมือนอย่างว่า ขุยไข่ฆ่าต้นไผ่ ขุยไผ่ฆ่าต้นไข่ ขุน ขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ฉะนั้น เพราะฉะนั้น จึงสมควรที่จะ ไม่ประมาทความรู้ แต่ว่านำความรู้มาพินิจพิจารณา เอาความรู้ที่ มารดาบิดาครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้า สั่งสอน มาพิจารณา แต่ไม่เอาความรู้ ทางอื่น มาปกปิดไว้เหนือกว่า ไม่นิยมชมชอบ ความรู้ทางอื่นที่ตรงกันข้าม ดังเช่น มารดาบิดาครูอาจารย์พระพุทธเจ้า สั่งสอนให้ มีกตัญญู รู้พระคุณท่านผู้มีคุณ และมีกตเวที ตอบแทน พระคุณของท่าน และก็แสดงสั่งสอน ว่าใครเป็นผู้ที่มีคุณบ้าง เช่นมารดาบิดาเป็นผู้ที่มีพระคุณ เป็นต้น ก็เป็นความรู้ที่ทุกคนได้มา ด้วยกัน แต่ว่าก็ยังได้ความรู้ทางอื่นที่ตรงกันข้าม เช่น ที่แนะนำให้ไม่ต้องมี กตัญญูต่อมารดาบิดาเป็นต้น หรือว่าแนะนำ ให้เห็นคุณเป็นโทษ คือให้เห็นว่า สิ่งที่นับถือกันมาสั่งสอนกันมาว่าเป็นคุณ ที่คนนั้นคนนั้นกระทำนั้น อันที่จริงเป็นโทษไม่เป็นคุณ หรือเป็นเรื่องของคติธรรมดา เมื่อเป็นดังนี้ หากไปรับเข้า ก็จะทำให้ ไม่นับถือธรรมะคือข้อความกตัญญู ดังนี้เป็นต้น แต่ ตัวอย่างที่ยกมานี้ ยังเป็นข้อที่ คนโดยมาก ยังรับ สอนให้มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ และรู้จักพระคุณ ตามเป็นจริง ส่วน ยังมีอีกข้อหนึ่ง ที่ คนเป็นอันมากมิได้คิด มิได้กำหนด ว่าเป็นคุณหรือเป็นโทษ มิได้กำหนด ว่าผิดหรือถูก และก็ยัง ตั้งจิตไว้ผิด กันอยู่เนืองๆ ก็คือ อำนาจของกิเลส ที่บังเกิดขึ้นในจิตใจ ในอารมณ์คือเรื่องทั้งหลาย อันเข้ามาทางทวารทั้งหก มีทวารตาเป็นต้น ซึ่ง ก่อให้เกิดราคะ หรือโลภะบ้าง ก่อให้เกิดโทสะบ้าง ก่อให้เกิดโมหะบ้าง และ ก็นำจิต ไปตามทางของราคะหรือโลภะ ไปตามทางของโทสะโมหะ ดังที่ปรากฏอยู่ในจิตใจ อยู่เป็นประจำ ดังนี้ก็จะพึงเห็นได้ว่า คนเราแพ้อำนาจกิเลส ได้ถูกกิเลสนำจิตใจ ไปให้ใครให้โลภอยากได้ ให้โกรธให้หลง ในอารมณ์ต่างๆกันอยู่เสมอ ก็เป็นนิใจ ฉะนั้น เมื่อ มาปฏิบัติ ตั้งใจไว้ในอารมณ์ของกรรมฐาน จิตใจจึงมักจะไม่ค่อยอยู่ ถูกนิวรณ์ดึงไปอยู่ เนืองๆ ก็แปลว่ามีสติคุมใจไม่เพียงพอ มีปัญญาที่จะ พินิจพิจารณาไม่เพียงพอ แต่ ทุกคนก็จะต้องมีสติต้องมีปัญญาเป็นพื้นกันอยู่ เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่ จึงสามารถควบคุมไว้ในใจได้ หรือว่าแสดงออกทางกายทางวาจาก็ไม่รุนแรงเท่าไหร่นัก แต่ที่คุมใจไว้ไม่ได้ แสดงออกมากทางกายทางวาจา ก็เป็นการก่อ สิ่งที่เรียกกันว่าอาชญากรรมขึ้นมา เป็นเหตุให้ได้รับความทุกข์ด้วยกัน ทั้งฝ่ายผู้ที่ถูกกระทำ คือถูกเบียดผู้ที่เบียดเบียนเอง เป็นความเดือดร้อนที่ปรากฏกันอยู่ทั่วไป อันนำให้ต้องทุกข์ต้องโทษ กันต่างๆ ดังที่ปรากฏ เหล่านี้ล้วนแต่ตั้งจิตไว้ผิดทั้งนั้น และที่แรกก็ตั้งจิตไว้ผิดน้อยๆ แล้วก็มากขึ้นมากขึ้น เพราะไม่ได้ควบคุม ถ้าหากว่า ได้ควบคุมอยู่เสมอ ด้วยสติด้วยปัญญา ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน กำลังของสติกำลังของปัญญานั้นก็จะมากขึ้นมากขึ้น กำลังของอารมณ์และกิเลส แม้จะต้องเกิดขึ้นตามธรรมดาของคนมีกิเลส แต่ก็แพ้กำลังของสติของปัญญา ฉะนั้น คนที่มีกำลังสติกำลังปัญญาเพียงพอ จึงสามารถที่จะ ป้องกัน มิให้อารมณ์นำกิเลสเข้ามาสู่จิตใจได้ แปลว่าอารมณ์ก็ตกอยู่แค่ปากประตู ตาประตูหูเป็นต้น ไม่ล่วงล้ำเข้ามาสู่จิตใจ ซึ่งจะเป็นทางให้มารคือกิเลสวิ่งเข้ามากับอารมณ์สู่จิตใจ แปลว่าไม่ทอดสะพานเข้ามา มารก็เข้ามาไม่ได้ก็คล้ายๆกับว่ามารนั่นก็คอยจ้องอยู่แค่ประตูเท่านั้นเข้าไม่ได้ เพราะไม่มีสะพานที่จะเข้ามา ดังนี้ก็เรียกว่า เป็นการที่ปฏิบัติป้องกัน ป้องกัน ให้อารมณ์สักแต่ว่าเป็นอารมณ์เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน ให้เรื่องตกอยู่แค่ ประตูตาประตูหูเป็นต้น มารก็มาเยี่ยมอยู่แค่นั้น วิ่งเข้ามาสู่จิตไม่ได้ ดังนี้เรียกว่าปฏิบัติป้องกัน ถ้าหากว่ามีสติปัญญาป้องกันได้ ดังนี้ก็เป็นอันว่า เป็นการปฏิบัติ ที่มีระดับดี พอสมควร หรือว่าดีมากพอสมควร ป้องกันไว้ได้ คราวนี้ถ้า กำลังสติของปัญญาที่ป้องกันนั้นไม่พอการเห็นสักแต่ว่าเห็น การได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน ทำไม่ได้ เกิดไปเห็นจริงๆได้ยินจริงๆคือรับอารมณ์เข้ามา สู่จิตใจเข้ามาสู่จิตใจ ก็ปรากฏเป็นราคะบ้างโลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง ดังนี้ก็ต้องใช้วิธีแก้ คือสติปัญญานี้เอง เพ่งพินิจพิจารณา ว่าเป็นสิ่งที่เป็นโทษไม่ใช่เป็นคุณ ให้กำลังของสติของปัญญาเพียงพอดับลงไปให้ได้ ข่มลงไปให้ได้ ดังนี้เรียกว่าสู้ซึ่งหน้า คือเพ่งพินิจพิจารณาลงไปที่ตัวกิเลสที่บังเกิดขึ้นในใจ ว่าเดี๋ยวนี้ ราคะหรือโลภะเกิดขึ้นแล้วโทสะเกิดขึ้นแล้วโมหะเกิดขึ้นแล้ว กำลังกลุ่มรุมจิตใจอยู่ ทำจิตใจให้ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย ร้อนรุ่ม มีโทษ ไม่มีคุณ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะรักษาเอาไว้ ไม่ใช่เป็นมิตรแต่ว่าเป็นศัตรู ใช้สติปัญญาเพ่งพินิจไป เรียกว่าสู้ซึ่งหน้า ถ้าหากว่ามีกำลังสติปัญญาเพียงพอก็สู้ได้ สงบได้ อีกอย่างหนึ่งไม่สู้ซึ่งหน้าเลี่ยงไปเสีย คือว่า ตั้งใจกำหนดอารมณ์ของกรรมฐานทันที เช่น ตั้งจิตกำหนดลมหายใจเข้าออก ปล่อยใจเสียจากอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของกิเลสเหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่นว่า เมื่อความโกรธเกิดขึ้น เป็นความโกรธใน บุคคลชื่อนี้ ที่เขามาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เขามาทำอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ ปล่อยจิต จากความคิดถึงอารมณ์นั้นเสีย คือปล่อยจิตจากความคิดถึงบุคคลนั้นและเรื่องเหล่านั้นเสีย มากำหนดในลมหายใจเข้าออกให้จิตเข้ามาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ใช้ปัญญาประกอบ เช่น พิจารณากำหนดพุทธคุณว่าพุทโธประกอบ ดังที่กล่าวมาแล้ว ถ้าจิตปล่อยอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของกิเลสได้ กิเลสก็จะตกไป โทสะก็จะตกไปจะสงบไป จิตมาตั้งอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐานแทน ดังนี้เรียกว่าเลี่ยงไปเสีย เลี่ยงมาจับอารมณ์อื่น ซึ่งเป็นวิธีที่จะ เป็นการ ผลักอารมณ์ของกิเลสให้ตกไป เมื่อผลักอารมณ์ของกิเลสให้ตกไปได้ กิเลสก็ตกไป จิตก็ตั้งอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐานได้ ดังนี้ไม่ได้พิจารณาโทษของกิเลส แต่ว่าเลี่ยงมาจับอารมณ์ของกรรมฐานแทน ให้กิเลสตกไปเอง เพราะฉะนั้น เงื่อนสำคัญ ของการปฏิบัติที่จะปฏิบัติได้หรือไม่ปฏิบัติได้นั้น จึงอยู่ตรงที่ จะปล่อยอารมณ์เก่าจับอารมณ์ใหม่ได้หรือไม่เท่านั้น ปล่อยอารมณ์เก่าก็คือปล่อยอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของกิเลส เป็นที่ตั้งของนิวรณ์ จับอารมณ์ใหม่ก็คือจับอารมณ์ของกรรมฐาน และ การจับอารมณ์ของกรรมฐานนี้ ต้องการสมถะคือสงบหรือสมาธิ ก่อน อันหมายความว่า เมื่อจิตยังจับอารมณ์ของกิเลส กิเลสก็กลุ่มรุมจิต ดังนี้ทำสมาธิก็ไม่ได้ เมื่อทำสมาธิไม่ได้ทำปัญญาก็ไม่ได้ เพราะว่าจิตยุ่งอยู่กับอารมณ์ ของกิเลสกับตัวกิเลส จะอ่านจะฟัง ธรรมะอะไรก็ ไม่รับรู้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น จึงต้องปฏิบัติให้ปล่อยอารมณ์ของกิเลสได้ เมื่อปล่อยอารมณ์ของกิเลสได้ จึงจะมาตั้งอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐานได้ หรือว่า พยายามที่จะมาตั้งอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐานเพื่อปล่อยอารมณ์ของกิเลส